คนบางคนไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องสร้างภาพ หรือพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่ทุกสายตาทุกความรู้สึกของคนรอบข้าง กลับถูกดึงดูดโดยธรรมชาติ พลังนี้ไม่ได้เกิดจากรูปลักษณ์หรือความร่ำรวย แต่เกิดจากความมั่นคงภายใน ความนิ่งและความเข้าใจตัวเอง คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้จักวิธีอยู่กับตัวเองและผู้อื่นอย่างชาญฉลาด การรู้ว่าเมื่อใดควรนิ่ง เมื่อใดควรแสดงออก และเมื่อใดควรถอย นี่คือความลับที่ทำให้ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกอยากอยู่ต่อโดยไม่ต้องบังคับ พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือความมั่งคั่ง แต่มันเกิดจากความมั่นคงภายใน ความนิ่งและความเข้าใจตัวเอง หนึ่ง. พลังเริ่มจากการรู้จักตัวเอง คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้ตัวเองดี พวกเขารู้ว่าตัวเองมีค่าอย่างไร การไม่พยายามเลียนแบบใคร และไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจ ความมั่นใจนี้ไม่ใช่ความหยิ่ง แต่เป็นการยอมรับและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ได้เกิดมาเพียงเพราะรูปร่างหน้าตา หรือคำพูดที่เก่งกาจ แต่เกิดจากความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง การรู้จักตัวเองทั้งด้านที่เข้มแข็งและด้านที่อ่อนแอ และสิ่งนี้เป็นรากฐานสำคัญของเสน่ห์ที่แท้จริงและยั่งยืน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคนมีพลังดึงดูดสูง รู้จักตัวเอง รู้จักคุณค่าและขอบเขตของตัวเอง การไม่พยายามพิสูจน์คุณค่าให้ใครยอมรับ เพราะรู้แล้วว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น การอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจตัวเองทำให้พวกเขามั่นคงและสง่างาม เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง คนที่ดึงดูดใจคนอื่นได้ มักควบคุมอารมณ์ได้โดยไม่ปกปิด การรู้ว่าอารมณ์คือพลังงาน การเข้าใจและจัดการมันได้ทำให้ทุกการกระทำและคำพูดมีอิทธิพล ไม่ต้องแกล้งทำหรือปรับตัวเกินไป เพราะรู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นใคร พวกเขาไม่ต้องเล่นบทเพื่อให้คนอื่นชอบ การเป็นตัวเองอย่างแท้จริงคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุด สร้างพลังจากภายใน ไม่ใช่ภายนอก คนที่มีเสน่ห์สูงไม่ได้พึ่งพาเครื่องแต่งกายหรือคำชม แต่พลังของพวกเขามาจากความมั่นคงภายใน ความมั่นคงนี้ทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจ และอยากอยู่ใกล้ สะท้อนพลังออกมาอย่างสงบและทรงอิทธิพล เมื่อรู้จักตัวเอง พวกเขาจะเลือกแสดงพลังอย่างมีสติ ไม่ดึงความสนใจด้วยความเอะอะ แต่ด้วยการปรากฏตัวที่สงบ มั่นใจและน่าค้นหา ความลับของคนที่มีพลังดึงดูดสูง จึงไม่ใช่การทำให้คนอื่นรัก แต่คือการรักและเข้าใจตัวเอง เพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง พลังของคุณจะสะท้อนออกมาชัดเจน คนอื่นจะรู้สึกถึงความมั่นคงและความสง่างาม โดยไม่ต้องพยายามใดๆ สอง. การฟังคืออาวุธลับ การฟังไม่ใช่เพียงคำพูด แต่ฟังถึงความรู้สึกของคนอื่น ท่าทีและสายตาของพวกเขาทำให้คนรู้สึกว่าฉันสำคัญ นี่คือพลังดึงดูดที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ คนที่มีเสน่ห์และพลังดึงดูดสูง ไม่ได้ทำให้คนอื่นสนใจเพียงเพราะรูปลักษณ์หรือคำพูด แต่วิธีที่พวกเขาฟัง การฟังอย่างตั้งใจเป็นอาวุธลับที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าฉันถูกเห็นและเข้าใจ ทำไมการฟังถึงทรงพลัง สร้างความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณฟังโดยไม่ขัดจังหวะ หรือรีบตอบ ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ นั่นทำให้เกิดความผูกพันทางอารมณ์ทันที สะท้อนความมั่นใจและสงบ คนที่มีพลังดึงดูดสูงไม่จำเป็นต้องเร่งพูด หรือพิสูจน์ตัวเอง การฟังอย่างตั้งใจเปิดให้เห็นความมั่นคงภายใน เปิดโอกาสในการอ่านคน การฟังลึกไปกว่าคำพูดช่วยให้คุณเข้าใจความคิด ความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่นอย่างละเอียด กระตุ้นให้ผู้อื่นพูดต่อ คนมักชอบพูดกับผู้ที่จริงใจฟังเขา เมื่อคุณฟัง คนอื่นจะเผยตัวตนมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือการดึงดูดแบบละเอียดและลึกซึ้ง วิธีฟังแบบมีเสน่ห์ จดจ่อเต็มที่ ไม่เล่นโทรศัพท์หรือคิดเรื่องอื่น ใช้ภาษากายตอบสนอง พยักหน้า มองตา ยิ้มเบาๆ ถามต่อด้วยความสนใจจริงใจ แทนที่จะรีบเล่าเรื่องตัวเอง เงียบเป็นพลัง ปล่อยให้ช่วงว่างเกิดขึ้นบ้าง เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้คิดและพูดต่อ คนที่มีเสน่ห์และพลังดึงดูดสูง ไม่ได้ทำให้คนอื่นสนใจเพียงเพราะรูปลักษณ์หรือคำพูด แต่ความสามารถในการฟังอย่างตั้งใจ คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นเหนือผู้อื่น การฟังแบบลึกซึ้งไม่เพียงแต่การรับข้อมูล แต่เป็นการสร้างแรงดึงดูดที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูดและอารมณ์ของผู้อื่น การฟังสร้างความเชื่อมโยงที่แท้จริง คนเราทุกคนล้วนอยากถูกเข้าใจ การฟังอย่างตั้งใจทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาสำคัญ ถูกยอมรับและไม่ถูกตัดสิน เมื่อคนอื่นรู้สึกแบบนี้ พลังดึงดูดจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะคนมักชอบอยู่ใกล้ผู้ที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจและเข้าใจ การฟังสะท้อนความมั่นคงภายใน ผู้ที่มีพลังดึงดูดสูงไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเพื่อพิสูจน์ตัวเอง การฟังอย่างมีสมาธิเป็นสัญญาณของความสงบและมั่นคงภายใน คนที่ฟังจริงจังมักถูกมองว่ามีภูมิปัญญาและความน่าเชื่อถือ ทั้งยังสร้างออร่าแบบลึกลับ ที่คนอื่นอยากเข้าใกล้ ฟังแบบตีความคิดและอารมณ์ การฟังแบบลึกซึ้งไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่ได้ยินความรู้สึกซ่อนอยู่เบื้องหลัง การฟังแบบนี้ทำให้คุณอ่านคนออกง่ายขึ้น เข้าใจความต้องการ ความกังวล หรือแรงบันดาลใจของเขาได้ถี่ถ้วน การฟังเป็นแรงดึงดูดแบบละเอียด ผู้ที่รู้จักใช้การฟังเป็นเครื่องมือดึงดูด จะทำให้คนอื่นอยากพูดต่อ และอยากอยู่ใกล้ การฟังอย่างตั้งใจ เป็นเหมือนการสะท้อนความสำคัญของผู้อื่นกลับไป ทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงและพร้อมเปิดใจ แรงดึงดูดจึงเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือท่าทางโอ้อวด เทคนิคการฟังที่เพิ่มเสน่ห์ จดจ่อเต็มที่ไม่เล่นโทรศัพท์หรือคิดเรื่องอื่น ใช้ภาษากายตอบสนอง พยักหน้า มองตา ยิ้มเบาๆ ถามต่อด้วยความสนใจจริงใจ แทนที่จะรีบพูดเรื่องตัวเอง ให้ช่วงว่างบ้าง เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้คิดและพูดต่อ การฟังคือความลับที่มีอยู่จริง เสน่ห์และพลังดึงดูดของคนที่ฟังเก่ง ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา หรือคำพูดที่หวาหวา แต่อยู่ที่การสร้างความรู้สึกถึงความเป็นตัวเองและการได้ยิน นี่คือพลังที่ลึกซึ้งที่สุดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากที่สุด ถามว่าพูดเป็นหรือพูดมาก ไม่ได้มีการผิดเพียงแค่ที่เรียบง่ายและสงบ แต่ฟังเก่งที่เรียบง่ายและสงบ การฟังคือการดึงดูดที่แท้จริง ทำให้คนอื่นอยากพูดต่อและอยากอยู่ใกล้ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ พลังความดึงดูดก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้คำพูด หรือท่าทางโอ้อวด
สาม. พลังของความนิ่ง ความนิ่งไม่ได้หมายถึงการเงียบ หรือไม่แสดงออก แต่เป็นความมั่นคงในจิตใจ เมื่อโลกวุ่นวาย คนที่มีพลังดึงดูดสูงจะนิ่ง สายตาของเขา น้ำเสียงของเขา และท่าทีของเขาเอง สามารถสื่อสารพลังที่จับต้องไม่ได้ แต่ดึงดูดใจได้มหาศาล คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ได้จำเป็นต้องพูดมาก หรือทำอะไรหวือหวา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นเหนือใคร คือความนิ่ง ทั้งทางกายและทางใจ ความนิ่งไม่ใช่เพียงการเงียบ แต่เป็นออร่าแห่งความมั่นคงและการควบคุมตัวเอง ที่คนอื่นสัมผัสได้ทันที ความนิ่งสะท้อนความมั่นใจภายใน คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้จักตัวเอง พวกเขาไม่ต้องรีบพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น การนิ่งสงบทำให้ทุกคำพูด หรือการกระทำมีน้ำหนัก และคนรอบข้างรับรู้ถึงความมั่นใจนั้นโดยอัตโนมัติ ความนิ่งคือพลังที่ดึงดูดความสนใจ ความเงียบของเขาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ให้คนอื่นเข้ามาเติมเต็ม ความนิ่งช่วยให้สังเกตและเข้าใจผู้อื่นได้ลึก การนิ่งทำให้มีเวลาสังเกตและอ่านคนอื่นอย่างละเอียด คนที่นิ่งมักเข้าใจอารมณ์และความคิดของคนรอบข้าง แม้พวกเขาจะไม่พูดอะไร แต่ก็สามารถตอบสนองอย่างเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ความนิ่งสร้างออร่าแห่งความลึกลับ คนรอบข้างมักอยากรู้ว่าเขาคิดอะไร ทำไมเขาถึงสงบแบบนั้น ออร่าของความนิ่งทำให้บุคคลนั้นดูน่าค้นหา และมีพลังดึงดูดโดยธรรมชาติ ความนิ่งคือกรอบป้องกันความวุ่นวาย ความนิ่งไม่ใช่การไม่สนใจ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ถูกพาไปตามอารมณ์ของผู้อื่น พลังนี้ช่วยให้รักษาสมดุลอารมณ์ และทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ใกล้ ความนิ่งคือสัญญาณของวุฒิภาวะ และอารมณ์มั่นคง คนที่นิ่งสงบมักไม่ถูกกระทบจากความเครียด หรือความวุ่นวายรอบตัวง่ายๆ การนิ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือสถานการณ์ แม้สถานการณ์นั้นจะตึงเครียด การนิ่งช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อคนพูดน้อยแต่เลือกคำอย่างตั้งใจ ทุกคำพูดจึงมีน้ำหนัก ความนิ่งทำให้คำพูด หรือการตัดสินใจดูมีเหตุผล และน่าเชื่อถือทันที ความนิ่งสร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องบังคับใคร คนที่พลังดึงดูดสูง ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ พลังของความสงบและมั่นคงในตัวเอง ดึงดูดคนโดยธรรมชาติ เพราะคนอื่นรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ ความนิ่งคือการสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด ภาษากายที่สงบ การนั่ง ยืน เดินอย่างมั่นใจแต่ไม่รีบร้อน การมองตาอย่างตั้งใจและรอยยิ้มเล็กๆ ก็สามารถสร้างอิทธิพลสูง ความนิ่งแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความตั้งใจ และความอบอุ่น โดยไม่ต้องอธิบาย ความนิ่งช่วยให้สร้างออร่าแห่งความลึกลับ และความทรงพลัง คนที่นิ่งไม่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองทำให้คนอื่นอยากเข้าใกล้ เพื่อค้นหาความลึกลับที่ สี่. การเลือกพลังที่อยากให้โลกเห็น พวกเขาไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกสิ่ง ไม่ว่าคนอื่นจะตื่นตระหนกหรือดุดัน พวกเขาจะเลือกสงบ อ่อนโยน และมั่นคง นี่คือการแสดงออกที่มีพลัง โดยไม่ต้องบังคับใคร คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกด้านของตัวเอง พวกเขารู้ดีว่าพลังที่แท้จริงมาจากการควบคุม สิ่งที่เราเลือกให้ผู้อื่นเห็น พลังไม่ได้หมายถึงทุกอย่างต้องเปิดเผย คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้จักตัวเองดี และเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องโชว์ทุกความสามารถหรืออารมณ์ การเลือกแสดงเฉพาะด้านที่ทำให้ตัวเองดูมั่นคง น่าเชื่อถือ และมีออร่า พลังที่เลือกให้เห็น สร้างแรงดึงดูด การเปิดเผยพลังบางด้านทำให้คนอื่นสนใจ และอยากรู้จักมากขึ้น คนที่พลังดึงดูดสูง มักเปิดเผยจุดเด่นของตัวเองอย่างชาญฉลาด โดยไม่ต้องพยายามมาก การเลือกพลังช่วยควบคุมภาพลักษณ์ การรู้จักเลือกแสดงด้านที่เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความมั่นใจ และความสงบ การควบคุมภาพลักษณ์นี้ไม่ได้ปลอมตัว แต่เป็นการใช้สติและความเข้าใจตัวเอง เพื่อสร้างแรงดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ พลังที่เลือกให้เห็นคือการสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด ภาษากาย ท่าทาง น้ำเสียง และรอยยิ้ม คือพลังที่คนเลือกให้โลกเห็น คนรอบข้างรับรู้ถึงความสงบ ความมั่นคง และความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องอธิบาย ความลึกลับเกิดจากการไม่เปิดเผยทั้งหมด การไม่เปิดเผยทุกด้านของตัวเองทำให้คนอื่นอยากเข้ามาเรียนรู้และค้นหา พลังที่เลือกให้เห็น จึงกลายเป็นแรงดึงดูดแบบเงียบ แต่ทรงพลัง การเลือกพลังคือการจัดการออร่า คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้ว่าออร่าไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ พวกเขาจัดการพลังของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่อยากให้โลกเห็น เช่นความสงบ ความมั่นใจ ความอบอุ่น หรือความเข้มแข็ง ความสอดคล้องระหว่างภายในและภายนอก พลังที่เลือกให้โลกเห็น ต้องมาจากความมั่นคงภายใน ไม่ใช่แค่การแสดงภายนอก เมื่อภายในและภายนอกสอดคล้องกัน คนรอบข้างรับรู้ถึงความจริงใจ และแรงดึงดูดนั้นทันที การเลือกพลังช่วยสร้างอิทธิพลโดยไม่บังคับใคร คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ พลังที่เลือกให้เห็นทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดคนที่มีความถนัด ความสนใจ หรือค่านิยมที่ตรงกัน ความลึกลับและการควบคุมภาพลักษณ์เป็นสิ่งเดียวกัน คนรอบข้างไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาทำให้เกิดความอยากรู้และความน่าสนใจ
การเลือกพลังให้โลกเห็นอย่างชาญฉลาด คือการสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบ แต่ทรงพลัง พลังที่เลือกให้เห็นคือการสื่อสารอย่างตั้งใจ ทุกคำพูด ทุกท่าทาง ทุกรอยยิ้ม ล้วนเป็นเครื่องมือสื่อสาร การเลือกแสดงพลังบางด้านทำให้แรงดึงดูดทรงพลังโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ห้า ความลึกลับที่จับต้องไม่ได้ คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักมีความลึกลับเล็กๆ พวกเขาไม่เปิดเผยทุกอย่างในทันที ความลึกลับนี้ทำให้คนอยากเข้าใกล้ อยากเรียนรู้ และอยากอยู่ใกล้ เป็นแรงดึงดูดที่เหนือกว่ารูปลักษณ์หรือคำพูดใดๆ คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักมีความลึกลับที่จับต้องไม่ได้ สิ่งที่ไม่สามารถนิยามหรือจับต้องได้ด้วยคำพูดหรือสายตา แต่กลับดึงดูดใจคนรอบข้างอย่างมหาศาล ความลึกลับเกิดจากการไม่เปิดเผยทุกด้าน คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดทันที การเก็บบางสิ่งไว้ทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้ และค้นหามากขึ้น ความนิ่งและการเลือกพลังสร้างความลึกลับ ความนิ่งสงบและการเลือกแสดงพลังบางด้านทำให้คนอื่นรับรู้ถึงแรงดึงดูดที่ชัดเจน แต่ไม่สามารถจับต้องได้ ความลึกลับนี้เกิดจากการจัดสมดุลระหว่างสิ่งที่เปิดเผยกับสิ่งที่เก็บไว้ ความลึกลับคือแรงดึงดูดเชิงจิตวิทยา คนมักจะถูกดึงดูดโดยสิ่งที่เข้าใจไม่หมด ความลึกลับทำให้คนอยากสำรวจและรู้จักคุณมากขึ้น พลังดึงดูดนี้เป็นแบบเงียบ แต่ทรงพลัง โดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือท่าทีหวือหวา การรักษาความลึกลับต้องอาศัยวุฒิภาวะ คนที่มีความลึกลับมักมีสติและเข้าใจตัวเองดี พวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกคำถาม หรือเปิดเผยทุกด้านของตัวเอง ความลึกลับทำให้เกิดออร่าที่น่าค้นหา คนรอบข้างรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ออร่าที่เกิดจากความลึกลับนี้ทำให้ผู้คนสนใจ และอยากอยู่ใกล้โดยธรรมชาติ ความลึกลับเกิดจากความตั้งใจ คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ได้เป็นลึกลับโดยบังเอิญ พวกเขารู้จักเลือกเวลาที่จะเปิดเผยและเก็บบางสิ่งไว้ทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติ ความลึกลับคือเครื่องมือทางอารมณ์ ความลึกลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกตื่นเต้น และมีแรงดึงดูด การไม่เปิดเผยทุกอย่างทันทีทำให้คนอื่นอยากเข้ามาใกล้ เพื่อค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ ความลึกลับผสานกับความมั่นคงภายใน คนที่มีความลึกลับมักมีความมั่นคงในตัวเองสูง พวกเขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองหรือทำตัวโดดเด่นตลอดเวลา เพราะความสงบและออร่าของพวกเขาเองก็ทำให้คนสนใจ ความลึกลับสร้างพื้นที่ให้คนอื่นเชื่อมต่อ การไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดทำให้คนอื่นอยากเข้ามาใกล้ และสร้างความสัมพันธ์ พลังดึงดูดเกิดจากการปล่อยให้คนอื่นค้นพบตัวตนของคุณทีละเล็ก ทีละน้อย ความลึกลับคือเสน่ห์ที่ยั่งยืน เสน่ห์จากความลึกลับไม่จางหายง่าย เพราะไม่ใช่สิ่งที่เห็นหรือจับต้องได้ทันที คนที่มีพลังดึงดูดสูง ใช้ความลึกลับอย่างชาญฉลาดผสมกับความนิ่ง และการเลือกพลังให้โลกเห็นทำให้แรงดึงดูดคังทรงพลังและยั่งยืน
หก การไม่รีบตัดสินคนอื่น คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่รีบสรุปหรือวิจารณ์ใคร พวกเขารับฟัง เข้าใจ และสังเกตอย่างละเอียด ความสามารถนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย และยินดีที่จะแบ่งปัน เพราะพลังดึงดูดไม่ใช่การครอบงำ แต่คือการสร้างความเชื่อใจ คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักมีความสามารถพิเศษ ในการอยู่เหนืออคติ และการตัดสินแบบทันที พวกเขาไม่รีบสรุปหรือวิจารณ์คนอื่น เพราะเข้าใจว่าพลังของพวกเขามาจากความสงบ และการมองโลกอย่างลึกซึ้ง การไม่รีบตัดสินแสดงถึงวุฒิภาวะ คนที่นิ่งและมีเสน่ห์มักให้เวลาและพื้นที่แก่ผู้อื่น การไม่รีบตัดสินทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ฟังที่เข้าใจและเคารพ การไม่รีบตัดสินช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ คนที่ไม่ตัดสินทันที มักถูกมองว่าเป็นคนมีเหตุผลและมีวิจารณญาณสูง การตัดสินช้าแต่ชัดเจนทำให้คำพูดหรือความคิดเห็นของเขามีน้ำหนักและอิทธิพลมากขึ้น การไม่รีบตัดสินทำให้เข้าใจผู้อื่นได้ลึก การให้เวลาและสังเกตช่วยให้เข้าใจความคิดและอารมณ์ของผู้อื่น คนที่มีพลังดึงดูดสูง สามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม เพราะพวกเขาไม่ถูกอารมณ์หรือความประทับใจแรกครอบงำ การไม่รีบตัดสินเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงภายใน คนที่มั่นคงทางอารมณ์ไม่ต้องเร่งรีบพิสูจน์ตัวเองหรือวิจารณ์คนอื่น การนิ่งและไม่ตัดสินทันที สะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเอง และความสงบภายใน การไม่รีบตัดสิน สร้างแรงดึงดูดเชิงบวก คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และเปิดใจเมื่ออยู่ใกล้ พลังดึงดูดเกิดจากการให้ความเคารพและพื้นที่แก่ผู้อื่น โดยไม่พยายามควบคุมหรือวิจารณ์ การไม่รีบตัดสิน สะท้อนความเข้าใจโลก คนที่มีพลังดึงดูดสูง เข้าใจว่าความจริงมักมีหลายมุม การไม่รีบสรุปหรือวิจารณ์ผู้อื่นทำให้พวกเขามองเห็นภาพรวมและบริบทอย่างชัดเจน การไม่รีบตัดสินช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึก คนรอบข้างรู้สึกว่าเขาเป็นคนเข้าใจและไม่ตัดสิน การไม่รีบตัดสิน สร้างความไว้วางใจทำให้คนเปิดใจและอยากอยู่ใกล้ การไม่รีบตัดสิน คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงและสติ คนที่มั่นคงในตัวเองไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินเพื่อยืนยันตัวตน การนิ่งและรอเวลาในการสังเกตทำให้พลังดึงดูดเกิดจากความสงบและความชัดเจน การไม่รีบตัดสินช่วยให้มีพลังลึกลับ คนรอบข้างไม่สามารถคาดเดาทันทีว่าเขาคิดอะไรหรือรู้สึกอย่างไร ความลึกลับที่เกิดจากการไม่รีบตัดสินทำให้คนสนใจและอยากเข้าใกล้ การไม่รีบตัดสินสร้างแรงดึงดูดเชิงบวกอย่างยั่งยืน แรงดึงดูดเกิดจากความเคารพ ความเข้าใจ และความสงบภายใน คนที่ไม่รีบตัดสิน สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกและยั่งยืน พร้อมแรงดึงดูดที่คงอยู่โดยธรรมชาติ เจ็ด การรู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน พวกเขารู้ว่าพลังชีวิตมีจำกัด จึงเลือกที่จะใช้เวลาและความสนใจอย่างชาญฉลาด ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระ หรือคนที่ไม่เห็นคุณค่า การเลือกสิ่งที่สำคัญทำให้พวกเขาดูสง่างาม มีออร่า และทรงพลัง คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักมีความเข้าใจลึกซึ้ง ในคุณค่าของเวลาและพลังงานของตัวเอง พวกเขารู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีจำกัด และพลังงานของตัวเอง ควรถูกใช้ให้เกิดผลลัพธ์สูงสุด คนที่มีพลังดึงดูดสูง เลือกใช้เวลาอย่างชาญฉลาด พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้ค่า หรือกับคนที่ไม่สร้างแรงบวก ทุกกิจกรรมและความสัมพันธ์ ถูกประเมินว่ามีคุณค่าต่อชีวิต หรือพลังงานของตัวเองหรือไม่ การรู้คุณค่าของพลังงาน สร้างออร่า การเก็บพลังงานไว้กับสิ่งที่สำคัญทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึง ความสงบ และความมั่นคง คนที่พลังดึงดูดสูง มักดูมีออร่า เพราะพลังงานของพวกเขาไม่ถูกกระจายไปอย่างสูญเปล่า การรู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน ช่วยสร้างแรงดึงดูด คนรอบข้างรู้สึกว่าการอยู่ใกล้เขาเป็นสิ่งที่คุ้มค่า การตัดสินใจและการลงมือทำเกิดจากความตั้งใจ ไม่ใช่ความรีบร้อนหรือความชุ่ยชุ่ย การปกป้องเวลาและพลังงาน สะท้อนความเคารพตัวเอง การให้ความสำคัญกับตัวเองและชีวิตของตัวเองทำให้คนอื่นเคารพพวกเขาโดยธรรมชาติ การรู้จักปฏิเสธ สิ่งที่ไม่สำคัญ หรือสิ่งที่ดึงพลังงานไปโดยไม่จำเป็น เป็นสัญญาณของความมั่นคงภายใน การใช้เวลาและพลังงานอย่างชาญฉลาด คือกุญแจของความสำเร็จและแรงดึงดูด คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักมีชีวิตที่มีคุณค่าและเต็มไปด้วยโอกาส การบริหารเวลาและพลังงานอย่างมีสติทำให้พวกเขาดูสง่างาม มีเสน่ห์ และน่าค้นหาโดยธรรมชาติ การจัดลำดับความสำคัญอย่างชาญฉลาด คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้ว่าทุกนาทีมีค่า พวกเขาจัดลำดับความสำคัญของงาน ความสัมพันธ์ และกิจกรรม เพื่อให้พลังงานไปอยู่กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้ประโยชน์ การเลือกไม่ตอบสนองต่อเรื่องที่ไม่สำคัญ หรือไม่สร้างแรงบวก การรักษาเวลาและพลังงาน ช่วยให้พวกเขามีสมาธิและออร่าในการทำสิ่งที่สำคัญ การรู้คุณค่าของพลังงาน ช่วยสร้างออร่า คนรอบข้างรับรู้ถึงความสงบและความมั่นคง เพราะพลังงานของเขาไม่กระจายไปโดยไร้ทิศทาง การใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดทำให้แรงดึงดูดเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การปกป้องเวลาและพลังงานคือการรักตัวเอง คนที่มีพลังดึงดูดสูง เข้าใจว่าการให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ได้เห็นแก่ตัว การรู้จักขีดจำกัดและปกป้องพลังงานทำให้คนอื่นเคารพและชื่นชม การรู้คุณค่าของเวลาและพลังงาน เชื่อมโยงกับชีวิตที่มีคุณค่า ชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสและความหมาย เพราะพวกเขารู้จักเลือกสิ่งที่สำคัญ การบริหารเวลาและพลังงานอย่างชาญฉลาดทำให้พวกเขาดูสง่างาม มีเสน่ห์ และน่าค้นหาโดยธรรมชาติ แปด การควบคุมอารมณ์อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าคนรอบข้างจะตื่นตระหนก หรือโกรธ คนที่มีพลังดึงดูดสูง จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ พลังนิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขาตัดสินใจได้ดีเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้อื่นรู้สึกสงบและปลอดภัย คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักมีความสามารถพิเศษในการควบคุมอารมณ์อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด หรือเผชิญกับความท้าทายใด ๆ การควบคุมอารมณ์นี้ช่วยพวกเขาโดดเด่น และสร้างแรงดึงดูดอย่างไม่ต้องพยายาม การควบคุมอารมณ์สร้างความสงบภายใน คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ถูกอารมณ์ภายนอก หรือความคิดเห็นของผู้อื่นพาไป ความสงบภายในทำให้พวกเขามีออร่า และแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ การควบคุมอารมณ์ช่วยให้ตัดสินใจชัดเจน เมื่ออารมณ์อยู่ในระดับสมดุล การตัดสินใจหรือการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ จึงมีเหตุผลและชัดเจน คนรอบข้างรับรู้ถึงความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ การควบคุมอารมณ์คือการแสดงความมั่นคงภายใน คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ โดยไม่ต้องบังคับหรือฝืนใจ มักถูกมองว่าเป็นวุฒิภาวะ และมั่นคง การนิ่งและสงบแม้ในสถานการณ์ยากทำให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อถือ และอยากอยู่ใกล้ การควบคุมอารมณ์สร้างแรงดึงดูดเงียบ ไม่แสดงอารมณ์เกินจริง หรือรีบร้อนทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วปลอดภัย แรงดึงดูดเกิดจากความเข้าใจตัวเอง และความสงบภายใน การควบคุมอารมณ์เป็นกุญแจของความลึกลับและออร่า คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ มักไม่เปิดเผยทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวเองทันที การควบคุมอารมณ์นี้ผสานกับความนิ่งและความลึกลับทำให้เกิดเสน่ห์ที่จับต้องไม่ได้ ฉะนั้นความลับของคนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ได้ซับซ้อน มันอยู่ที่ความนิ่ง ความเข้าใจตัวเอง ความเคารพผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาไม่ต้องพยายาม ก็มีแรงดึงดูด และสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนในทุกสถานการณ์